ช่างมาหน้าโรงเรียนแล้วมาจีบแฟนผมขอเบอร์หรืออะไรแล้วก็เขาไม่เล่นด้วยพอเขารู้ว่าผมเป็นแฟนเขาก็ถามว่าผมมองอะไรพอดีมันมีรถเข็นที่ขายผลไม้ครับ
ครับผม
มันมาสามคนผมตัวคนเดียว
ครับ
ผมก็เลยไปหยิบมีดผ่าแตงไปฟันแล้วมันวิ่งไป
โอ้โห
เขาก็เลยไล่ไล่ผมออกจากโรงเรียน
ชีวิตจะเริ่มจะพลิกผันแล้ว ก็โดนไล่ออกจากโรงเรียน
ครับ
บี บี ซี
อ่าผมก็เลยไปเรียนจิตวิทยาแต่ไปเรียนดนตรีอยากใช้ใช้ชื่อสถาบัน
เป้าหมายก็แค่ว่าอยากไปเรียนแล้วก็แค่เขาจะใส่เสื้อนี้แหละ
อ่า อยากอยากจะเรียนอ่าจะเรียนจิตวิทยา
อยากจะใส่เสื้อโรงเรียนนี้
อ่าเรียนไม่จบก็เลยขอแม่ไปเรียนตั้งโรงจิตแล้วผมอ่ะเคยไป มีเรื่องที่คอนเสิร์ตแล้วไปเจอสาวช่างมนครมันจำผมได้มาดักหน้าโรงเรียนอาจารย์เขาก็เลยไม่ให้ผมออกตอนนี้เขารู้ว่าผมเคยเรียนโรงเรียนช่าง
อืม แล้วหลังจากนั้นไปต่ออีกไหม
ก็ไปเรียนพาณิชย์กรุงเทพ
รุ่นอะไรรุ่นอะไรพอทอรุ่นอะไรรุ่นสิบหก
รุ่นสิบหกครับผมจี สิบห้า
อ่า
ไม่ต้องถามนะว่าใครประธานสาย